ช่อง Scary ผี
เล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อย สวัสดีค่ะ หนูชื่อบิว วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์ที่หนูเจอมาตอนเข้ามาทำงานกรุงเทพค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หนูเป็นคนภาคตะวันออกเข้ามาทำงานกรุงเทพพร้อมกับแฟน หนูได้งานสถานีวิทยุแห่งหนึ่งในตำแหน่งประสานงาน ส่วนแฟนได้ตำแหน่งวิศวกรในบริษัทอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอาชีพประสานงานของหนูต้องทำงานเป็นกระเวียนเปลี่ยนกับเพื่อนไปในแต่ละเดือน หนูทำงานมาเกือบจะครึ่งปีจนถึงวันที่เกิดเรื่อง วันนั้นหนูต้องเข้าเวรเที่ยงคืนออก8 โมงเช้า ปกติงานหนูต้องอยู่กับพี่ช่างคุมเสียงอีกคนหนึ่ง แต่คืนนั้นตอนตี 1กว่าๆ พี่ช่างแกบอกว่าแฟนปวดท้องจะไปดูหน่อยเดี๋ยวรีบกลับมาให้หนูเฝ้าเทปรายการให้หน่อย หนูก็รับปากเขาว่าจะดูให้ หนูนั่งเฝ้ารายการแล้วเปลี่ยนเทปที่ออกอากาศให้พี่ช่างจนไปถึงเกือบจะตี 3อยู่ๆหน้าห้องก็มีเสียงคนวิ่งตึกตึก ทีแรกหนูไม่ได้สนใจอะไรแต่เสียงวิ่งนั้นวิ่งผ่านหน้าห้องอีก4 รอบ จนหนูเริ่มสงสัยว่าใครมาวิ่งตอนนี้เลยเปิดประตูออกไปดู แต่ก็ไม่มีใครมีแต่ความว่างเปล่าทางเดินโล่งๆ เป็นทางยาวมีห้องออกอากาศวิทยุคลื่นอื่นอีก5 ห้อง เรียงอยู่ตามทางเดินห้องหนูจะอยู่ตรงกลาง พอหนูเข้าห้องไปอีกสักพัก ก็มีเสียงวิ่งอีกหนูเปิดไปอีกครั้งก็ไม่เจอ ทีนี้หนูคิดว่าเพื่อนห้องข้างๆ จะมาแกล้งเลยปิดประตูแล้วนั่งลงข้างประตูคิดจะจับให้ได้ว่าใครวิ่ง พอมีเสียงวิ่งผ่านประตูหนูก็รีบเปิดประตูออกไปทันที พร้อมกับตะโกนออกไปว่าจะเอจับได้แล้ว แต่หนูก็ต้องตกใจเพราะที่ทางเดินไม่มีใครเลย มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีใคร ไม่มีทางจะเป็นไปได้ว่าจะมีใครหลบได้เร็วขนาดนั้น ตอนนั้นหนูรู้สึกขนหลังลุกขึ้นมาทันที รีบปิดประตูเข้ามาในห้องนั่งเหงื่อแตกทั้งที่แอร์ในห้องเย็นมาก คิดในใจเมื่อไหร่พี่ช่างจะกลับมาสักทีแล้ว อยู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นว่า จับไม่ได้หรอก จ้างก็จับไม่ได้ฮิ เสียงนั้นเป็นเสียงเล็กๆของเด็กผู้ชาย หนูตกใจไม่รู้จะทำยังไงเลยยกมือพนมแล้วคิดในใจอย่ามาแกล้ง อย่ามาหลอกกันเลย เดี๋ยวพี่จะทำบุญไปให้ ตอนนั้นแน่ใจแล้วค่ะว่าเป็นผีแน่ๆ พอบอกเสร็จก็มีเสียงครืดครืดบนเพดาน ทั้งที่หนูไม่อยากจะดูแต่มันมีอะไรบางอย่างทำให้หนูเงยหน้ามองขึ้นไป เท่านั้นละค่ะหนูอ้าปากค้างจะร้องกรี๊ดก็ไม่ออก ภาพที่หนูเห็นมีเด็กยื่นหน้ามาจากในช่องแอร์ที่ฝาปิดไม่มี ยิ้มแป้นแล้วพูดกับหนูว่าพี่จ๋ามาเล่นกันเถอะ มาเล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อย บุญหนูไม่เอาก็ได้พ่อทำให้ประจำแล้ว น้ำตาหนูมันไหลพรากออกมาเป็นเขื่อนแตก ฝืนเอื้อมมือไปคว้าเสื้อแจ็คเก็ตข้างตัวมาคลุมโปงร้องไห้อยู่ในนั้นไม่กล้าเปิดออกมา เพราะตอนที่คลุมโปงก็มีเสียงดังตุ๊บ เหมือนมีอะไรตกลงมาจากเพดานแล้วเสียงเดินรอบห้อง แล้วอยู่ๆก็มีมือมาจับไหล่หนูกรีดลั่นห้อง แต่ก็มีเสียงเรียกบิววอพี่เอง เป็นอะไรน้องเปิดเสื้อสิพี่เอง หนูค่อยๆแง้มเสื้อมองก็เจอพี่ช่างยืนทำหน้างงๆ หนูถึงกับร้องไห้โฮออกมาเลยพอสติเริ่มกลับมาก็เล่าเรื่องที่เกิดให้พี่เขาฟัง เวรกรรมพี่ขอโทษนะ พี่ผิดเองที่ลืมเอาเจ้าเพชรไปด้วย พี่ลืมไว้ในแจ็คเก็ตบนมิกเซอร์พี่ขอโทษจริงๆน้องบิวเลยต้องมาเจออะไรอย่างนี้ พี่สัญญานะว่าต่อไปพี่จะไม่ลืมพาไปด้วยพี่ขอโทษบิวอีกทีนะบิว พี่ช่างคุมเสียงพูดขอโทษพร้อมยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วก็หยิบรูปปั้นเด็กตัวเล็กๆในเสื้อแจ็คเก็ตให้หนูดู บิวจะไม่โกรธพี่ถ้าพี่สัญญาว่าต่อไปจะไม่ทิ้งห้องไปไหนแล้วปล่อยให้บิวอยู่คนเดียว หนูบอกพี่ช่างเสียงเคืองเคืองพี่ช่างก็รับปาก แล้วหันไปพูดกับกุมารในมือว่าแสบนักนะเพชร ไปแกล้งพี่เขาให้รางวัลปลอบใจพี่เขาด้วยล่ะ หลังจากคืนนั้นผ่านไปหนูก็ไม่เจออะไรอีกจนมาถึงวันที่ลอตเตอรี่ออก ปรากฏว่าหนูถูกรางวัลที่3 5ใบค่ะ หนูคิดถึงเจ้าเพชรทันที เลยไปถวายสังฆทานให้แล้วซื้อของเล่นไปให้พี่ช่าง ไปให้เจ้าเพชรเล่นที่บ้านแก้เหงาจะได้ไม่มาชวนหนูเล่นเป็นเพื่อนอีก
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ